สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Lose Weight with Paw นะคะสำหรับสาวๆนะคะที่อยากนะคะเริ่มต้นนะคะ ลดความอ้วนนะคะเอ๊ะจะออกกำลังกายยังไงดีนะวันนี้นะคะพอมีนะคะ เริ่มต้นกันง่าย ๆเลยนะคะ ด้วยค่าคาร์ดิโอนะคะ 15 นาทีนะคะ สาวอวบนะคะ หรือว่าสาว plus size นะคะ และสาวมือใหม่นะคะ สามารถมาเริ่มต้นออกกำลังกายพร้อมกันได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปออกกำลังกายพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมา warm up กันก่อนสัก 3 ท่านะคะ ท่าแรก tricep stretch ค่ะ ยกแขนขึ้นพับข้อศอกลงใช้มือบีบศอกไว้นะคะ ให้พับมากขึ้นนะคะ ออกแรงดึงช้าๆ หายใจเข้าออกทำค้างไว้ 10 วินาทีแล้วสลับข้าง ท่าต่อไปนะคะเป็นท่าหมุนไหล่ค่ะ เหยียดแขนตรง และแกว่งแขนสลับขึ้นลงไปมานะคะ เพื่อหมุนหัวไหล่และบริหารแขนทำทั้งหมด 20 วินาทีค่ะ เกร็งลำตัวเพื่อช่วย balance ไว้นะคะ ท่าที่ 3 นะคะ เป็น standing hamstring stretch นะคะ เข่าตรงเหยียดขาออกกระดกปลายเท้าเข้าหาลำตัวนะคะ เอามือวางที่หน้าแข้งหรือหน้าขาก็ได้ค่ะ ไม่งอตัวสลับข้างนะคะ หายใจเข้าออกกดลำตัวใช้มือประคองตัวเองทำค้างไว้นะคะ ท่านี้นะคะ ยืดเหยียดแฮมสตริงนะคะ ได้ดีมากๆเลยแหละค่ะ ค่ะเราจะมาเริ่มนะคะออกกำลังกายนะคะ ด้วยการบริหารต้นขาโดยงอเข่าเตะไปทางด้านหลังนะคะ สลับกันไปมาแขนดึงไปทางด้านหลังเปิดอกนะคะ หายใจเข้าออกปกตินะคะ จังหวะช้าหรือเร็วตามความฟิตของแต่ละคนเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลไป เพราะว่าเราจะทำท่านี้ 40 วินาที แล้วพัก 10 วินาทีให้ระหว่างเปลี่ยนท่านะคะ ดีมากเลยค่ะสาวๆ ท่าต่อไป backward lunge นะคะ บริหารก้นและต้นขาเริ่มจากก้าวเท้าขวาไปทางด้านหลัง ย่อตัวลงไปไม่ต้องย่อให้สุดก็ได้นะคะ เผื่อใครมีปัญหาเจ็บเข่า แล้วดึงขากลับมายกขึ้นเกร็งก้นนะคะ ท่านี้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับสาวๆที่ชอบวิ่ง ช่วยให้วิ่งได้ดีขึ้นนะคะทำครบนะคะ 20-15 วิแล้วทำสลับข้างนะคะ เราจะทำท่านี้ซับทั้งหมด 3 เซตในวิดีโอนี้นะคะ สลับข้างค่ะ ขากลับมาด้านหน้าแล้วเกร็งก้นไว้นะคะ ดีค่ะ เตรียมขึ้นท่าต่อไปนะคะ เป็นท่า High Knee Twist นะคะ กระชับสัดส่วนหน้าท้องต้นขาและสะโพกนะคะ ยืนตรงนะคะ กางขาเท่ากับหัวไหล่นะคะ ยกเข่าขึ้นสูงให้แตะกับข้อศอกนะคะ หมุนตัวสลับไปมานะคะ ท่านี้นะคะ burn แคลอรี่ได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ เกร็งท้อง balance ตัวไว้นะคะ กระชับสัดส่วนหน้าท้องและต้นขารวมถึงสะโพกด้วยแหละค่ะ ท่านี้นะคะ ใครอยากเอวเล็กเอวคอดนะคะ หมุนลำตัวนะคะ ยกเข่านะคะ ขึ้นมาแตะข้อศอกสูงๆเลยค่ะ ใครทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ยกเข่าเท่าที่เราทำไหวนะคะ สำหรับท่าต่อไปเป็น Frog Jump Jack แบบ Low Impact นั่นเองค่ะ บริหารปั้นก้นสะโพกและต้นขานะคะ โดยย่อตัวลงไปคล้ายๆท่าสควอตเอามือแตะที่พื้นนะคะ เหมือนเป็นกบนั่นเอง สไลด์ขาออกไปนะคะ ทางด้านซ้ายขวานะคะ ยกมือขึ้นเหนือศีรษะค่ะ ทำท่านี้นะคะ 40 วินาทีนะคะ เพิ่ม heart rate หัวใจกันรัวๆเลยค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ขยับตัวก้าวชิดนะคะ เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ ก้าวไปทางด้านหลังนะคะ จากนั้นเราจะสลับก้าวขึ้นมาด้านหน้านะคะ burn แคลอรี่และ heart rate นะคะ ก้าวไปนะคะก้าวชิดก้าวชิดนะคะทำซ้ำนะคะ 40 วินาทีนะคะ ท่านี้นะคะ เราเน้นนะคะ เพิ่มจังหวะการขยับตัวนะคะ แล้วก็ burn แคลอรี่กันนั่นเองค่ะ ดีมากเลยค่ะ enjoy ไปด้วยกันนะคะ การออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอนะคะแค่ขยับก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย แต่พอจะเพิ่มท่านะคะ ที่กระชับสัดส่วนในแต่ละส่วนให้ด้วยนะคะ ท่าต่อไปนะคะเป็น punch twist นะคะ ลดต้นแขนบอกลาขาเบียดกันเลยค่ะ ยืนกลางขากว้างเท่ากับหัวไหล่นะคะ จากนั้นนะคะ บิดลำตัวนะคะ ชกมือออกไปด้านหน้านะคะ หมุนลำตัวช่วยนะคะ เกร็งนะคะ หน้าท้องช่วยไว้ค่ะ ท่านี้นะคะทำซ้ำ 40 วินาทีนะคะ ต้นแขนนะคะ ใครมีท้องแขนย้อยนะคะ ท่านี้นะคะ บอกลาแขนย้อยได้เลยค่ะ ท่าต่อไปนะคะ standing side crunch นะคะ ลดพุงเอวกระชับนะคะ ยกขางอเข่านะคะ ไปชิดข้อศอกนะคะ แล้วเกร็งหน้าท้องนะคะ วางเท้าลงที่เดิมนะคะ ทำซ้ำต่อไปค่ะ ศอกขวาชิดเข่าขวานะคะ ท่านี้เราจะทำทีละข้างนะคะ ดีค่ะ เพิ่ม heart rate หัวใจจังหวะเร็วหรือไม่เร็วแล้วแต่เราเท่าที่ไหวนะคะ สลับข้างค่ะ ศอกซ้ายชิดเข่าซ้ายนะคะ ทำช้าหรือเร็วก็ได้นะคะ อย่าลืมไม่ต้องเร่งจังหวะตามพอก็ได้ค่ะ ทำเท่าที่ไหวนะคะ ทำให้เราทำได้ค่ะ ค่ะ กลับมาบริหารก้นและต้นขากันอีกสักรอบนะคะ สาวๆ ท่านี้นะคะ backward lunge นะ อันนี้เซตที่2ของเรานะคะแขนนะคะเราจะยกขึ้นเหนือศีรษะนะคะ เพื่อ balance ตัวก็ได้ หรือจะทำคล้ายๆท่า runner แบบที่พอทำก็ได้นะคะ ถ้าใครย่อตัวไหวสามารถยกขาไปทางด้านหลังและย่อตัวนะคะทำสลับข้างได้เลยนะคะ ทำซ้ำนะคะ 3-5 เซตนะคะ ต่อวันที่เราออกกำลังกายจะช่วยพัฒนากล้ามเนื้อได้ดีค่ะ ค่ะต่อด้วยกันนะคะท่าไฮนีนะคะลดพุงหมาน้อยกันนะคะสะโพกนะคะต้นขาอีกสักรอบนะคะทำง่ายๆแต่ได้ผลดีเกินคาดเลยค่ะ High knee twist นะคะ กระชับสัดส่วนหน้าท้องต้นขาและสะโพกกันค่ะ ศอกกับเข่านะคะจะสลับกันนะคะขวาแตะซ้ายซ้ายแตะขวานะคะยกเข่าขึ้นสูงๆเกร็งหน้าท้องนะคะ ลดพุงกันค่ะ ดีมากค่ะเกร็งหน้าท้องนะคะประคองลำตัวไว้นะคะใครยกเข่าขึ้นสูงไม่ได้ไม่เป็นไรเลยนะคะไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ทำเท่าที่ไหวนะคะ enjoy exercise ไปด้วยกันค่ะ เตรียมขึ้นสู่ท่าต่อไปนะคะ standing side leg raise นะคะลดพุงกระชับต้นขาด้านในกันค่ะยืนกลางขาเท่ากว้างเท่าหัวไหล่นะคะเอามือเท้าสะเอวนะคะยกขานะคะไปทางด้านข้างนะคะสูงเท่าที่เราพอจะทำได้นะคะไม่ต้องฝืนนะคะยกให้สูงมากเท่าไหร่นะคะเอาเท่าที่เราไหวเกร็งหน้าท้องไว้นะคะท่านี้นะคะบริหารกล้ามท้องนะคะและแรงต้านนั่นเองค่ะสุดยอดท่ากระชับขาลดพุงนะคะทำได้ในท่าเดียวเลยค่ะทำครบ 20 วินะคะแล้วเราจะสลับข้างค่ะ เก่งมากค่ะ หายใจเข้าออกนะคะ เกร็งหน้าท้องช่วยนะคะ ต้นขาหน้าท้องนะคะ กระชับนะคะวันนี้ ท่าต่อไปนะคะ squat punch overhead นะคะ ก้นสวยกระชับขา ลดแขนใหญ่ในท่าเดียวนะคะ กางขาเท่ากับหัวไหล่นะคะ ย่อตัวลงนะคะ เปิดเท้าออกไปด้านข้างนะคะ แล้วก็ชกขึ้นไปเหนือศีรษะนั่นเองค่ะ ย่อไม่ต้องสุดก็ได้นะคะ ย่อเท่าที่เราทำได้นะคะ จากนั้นนะคะ เหยียดแขนเหนือศีรษะนะคะ ชกนะคะ ท่านี้นะคะ ได้ทั้งลดต้นแขนใหญ่กระชับขานะคะ และก้นสวยไปในพร้อมๆกันในท่าเดียวเลยค่ะ พัก 10 วินาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะไป burn ไขมันกันต่อด้วยกระโดดตบแบบ Low impact กันเลยค่ะ เริ่มด้วยนะคะ กางขาเท่าหัวไหล่นะคะ จากนั้นนะคะ สไลด์ขาไปทางด้านซ้ายขวานะคะ ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะและกลับมาที่เดิมนะคะ จะคล้ายๆท่ากระโดดตบนั่นเอง แต่เราจะไม่กระโดดนะคะ ท่านี้นะคะ ลดต้นแขนนะคะ และก็ burn แคลอรี่ได้ดีมากๆเลยค่ะ รวมถึงขาด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไป boost heart rate กันอีกสักรอบนะคะ ด้วย backward lunge นะคะ เป็นเซตที่ 3 ของเรานะคะ วันนี้นะคะ ก้าวขานะคะ แล้วก็ดึงขากลับมานะคะ ก้าวดึงขึ้นมานะคะ จังหวะที่ดึงขึ้นมาอยากให้เกร็งก้นนะคะ จะได้เพิ่มสัดส่วนนะคะ กระชับก้นนะคะ ก้นเด้งนะคะ สาวๆหลายคนนะคะ เอ๊ะ บริหารก้นไปทำไม บริหารก้นนะคะ เพื่อให้เอวเรากระชับนะคะแล้วก็มันจะมีสวดมีทรงมีเชฟที่ดูโค้งเว้านั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเร่งอัตราการเผาผลาญกันแบบต่อเนื่องเลยนะคะ ด้วย Side to Side Shuffle นะคะ กางขวานะคะ กว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยย่อตัวลงนะคะ พอประมาณนะคะ จากนั้นก้าวขาออกไปทางซ้ายขวานะคะก้าวชิดก้าวชิดนะคะ ซ้ายขวาสลับไปมานะคะ จนครบ 40 วินาทีนั่นเองค่ะ หลายคนถามเอ๊ะถ้าแบบนี้ได้อะไร ถ้าอยากได้ก้นเพิ่มก็ย่อลงไปอีกได้นะคะ แต่ถ้าใครย่อไม่ได้มีปัญหาด้านหัวเข่า ก็ไม่ต้องย่อหรือว่าย่อเล็กน้อยก็พอค่ะ แล้วเราจะเพิ่ม heart rate นะคะ ด้วยการก้าวชิดก้าวชิดไปมานั่นเองค่ะ ท่าต่อไปนะคะท่าที่ทุกคนรอคอยนะคะลดหน้าท้องปั้นน่อง 11 นะ standing criss cross crunch นะคะ ยืนขาตรงนะคะก้างประมาณสะโพกนะคะ จากนั้นนะคะ เอามือแตะท้ายทอยนะคะ และบิดลำตัวยกขาขึ้นสลับไปมา ข้อศอกนะคะ ซ้ายแตะขวา ขวาแตะซ้ายแบบนี้นะคะ ส่วนสำคัญคือการเกร็งหน้าท้องช่วยนะคะ ท่านี้นะคะ ประคองลำตัวด้วยหน้าท้องนะคะ และบิดนะคะ สะโพกนะคะ ยกเข่าขึ้นสูงๆ ถ้าทำได้ใครยกเข่าขึ้นไม่สูงข้อศอกไม่แตะเข่าไม่เป็นไรนะคะ แค่ให้เรารู้สึกว่ามีการยกขึ้นและเกร็งหน้าท้องไว้นี่คือคีย์สำคัญนั่นเองค่ะ เย้ สุดยอดเลยค่ะสาวๆ เราพัก 20 วินาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปคูลดาวน์กันต่อเลยนะคะ เราจะตั้งท่านะคะทำท่า cat camel นะคะ ค่ะวางมือลงคล้ายๆท่าคานเข่านะคะ จากนั้นนะคะ แอนนะคะ ก้นขึ้นแล้วก็หายใจเข้านะคะ บีบสะบักนะคะ จากนั้นนะคะ งอตัวหายใจออกเกร็งท้องนะคะ กดค้างไว้ค่ะ ท่านี้นะคะ ยืดเหยียดนะคะลำตัวแล้วก็ช่วงบนนะคะ ในส่วนของหัวไหล่และหน้าอกนะคะ ได้ดีมากๆนะคะ และกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะ ค่ะสลับนะคะกลับไปทำท่าแรกเลยนะคะ ที่เราทำ warm up ก็คือ standing hamstring stretch กันนะคะ เข่าตรงนะคะ เหยียดขานะคะ กระดกปลายเท้าค่ะ เปิดอกนะคะ ไม่งอตัวหายใจออก มือประคองตัวเองไว้นะคะ หายใจค้างไว้แล้วก็สลับข้างนะคะ ดีค่ะ ค่ะท่าต่อไปนะคะ ยืนยกขานะคะ งอเข่าขึ้นนะคะ เปิดสะโพกไปทางด้านซ้ายนะคะ ด้านขวาพยายามยกขานะคะ ให้สูงเท่าที่เราพอทำได้นะคะ แล้วก็เปิดไปทางด้านข้างเยอะๆนะคะ ดีค่ะท่านี้นะคะ ยืดนะคะ ต้นขาและสะโพกนะคะ วันนี้เราใช้ต้นขาและสะโพกกันค่อนข้างเยอะค่ะ ไปต่อกันด้วยท่าสุดท้ายนะคะ ยืดแขนและหัวไหล่นะคะ ประสานมือไปทางด้านหลัง ยกลำตัวนะคะ ก็ค่อยๆนะคะ พับตัวลงไปทางด้านหน้านะคะ ใครพับตัวไม่ไหวไม่เป็นไรนะคะ แค่ดึงแขนไปทางด้านหลังก็พอนะคะ ตอนลุกขึ้นยืนขึ้นมานะคะ ให้ดันสะโพกมาทางด้านหน้านะคะ พับขึ้นลงนะคะ รอบสุดท้ายหายใจเข้าออกนะคะ อย่าลืมนะคะ ดึงขึ้นมาดันสะโพกไปทางด้านหน้า เปิดหัวไหล่ดีมากค่ะ จบลงไปแล้วนะคะกับการออกกำลังกายนะคะ ด้วยคาร์ดิโอนะคะ 15 นาทีนะคะ แบบง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ถ้ามีเวลาน้อยนี่เหมาะมากเลยค่ะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณสถานที่นะคะ เรามาถ่ายทำกันที่สวนรุงรนนะคะอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง ถ้าเกิดใครแวะผ่านมาแถวนี้นะคะ มาเที่ยวได้เลยนะคะ แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะ ออกกำลังกายแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ อย่าลืมนะคะคอมเมนต์นะคะ เข้ามาพูดคุยนะคะ บอกเล่ากันบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะ พอตั้ง Facebook กลุ่มแล้วนะคะ ชื่อกลุ่มฟิตหุ่นสวยไปด้วยกันนะคะ สาวๆนะคะที่มีเป้าหมายนะคะ อยากลดไขมันนะคะ อยากคุมอาหารนะคะ หรือว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นเลือกทานอาหารและออกกำลังกายยังไงดีนะคะ สามารถเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มได้ค่ะ กลุ่มเรานะคะเป็นกลุ่มผู้หญิงนะคะที่คอย support กันนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือกันเองนะคะยังไงนะคะ ไว้เจอกันในวิดีโอถัดไปค่ะ บ๊ายบาย